สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาต่อความสนุกกันค่ะหลินเหวยซีตอนนี้มาเยี่ยมบ้านเก่าเมื่อชาติที่แล้วนะคะ <laughs> หลินเหวยซีนั้นสีหน้าเรียบเฉยน้ำเสียงทั้งใสกระจ่างและเย็นชาสูงส่งทรนงไม่อาจเอื้อมถึงคำพูดสุดท้ายที่กล่าวว่านี่คือธรรมเนียมจวนอิงกัวกง น้ำเสียงนางตวัดขึ้นสูง เห็นชัดว่าเป็นวาจาตำหนิแต่กลับฟังแล้วรู้สึกสบายราวกับขอเพียงแค่ทำให้นางสนใจเท่านั้นให้นางด่าอีกสองสามคำก็ไม่เป็นไรมือหานซื่อชะงักกึกรอยยิ้มบนใบหน้าพันแข็งค้าง มองดูทั้งประหลาดพิกลและเก้อกระดากคนอื่นในจวนอิงกัวกงสบตากันสีหน้าหลากหลายอารมณ์ความรู้สึก ความแตกต่างระหว่างภรรยาเอกกับอนุภรรยา ยังคงชัดเจนมากอนุภรรยาไม่อาจสวมเสื้อผ้าสีแดงสด ได้แต่สวมสีแดงดอกทอที่ระดับความเข้มของสีอ่อนจางกว่า ทำให้ไม่ว่าภรรยาเอกคนใดก็จะไม่สวมสีแดงดอกทอ แม้ว่าพวกนางจะสวมได้ก็ตาม ในสายตาผู้อื่นหลินเหวยซีน่าจะไม่รู้จักหานซื่อแต่สถานะอนุภรรยาก็ชัดเจนอยู่หลินเหวยซีจะเดาสถานะจากมวยผมและเครื่องแต่งกายของหานซื่อก็ไม่ยากหานซื่อเข้ามารินยกน้ำชาให้ด้วยตนเอง เดิมก็คิดจะเอาใจหลินเหวยซีนางเป็นอนุภรรยาการแสดงตนต่ำต้อยเป็นเรื่องชำนาญที่สุดแต่อนุภรรยาในตระกูลใหญ่ไม่อาจเป็นเจ้านายที่แท้จริง ยังคงสถานะบ่าวครึ่งหนึ่ง ยามพบกับคุณชายคุณหนูที่เป็นลูกแท้ๆของตนก็ยังต้องย่อเข่าคำนับ สถานะต่ำต้อยเช่นนี้แต่ไหนแต่ไรมาก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้ค่า หากคุณหนูตระกูลขุนนางเป็นอนุภรรยา แม้ว่าขุนนางนั้นจะสถานะสูงกว่าครอบครัวตนเอง ก็ยังต้องถูกบรรดาพี่สาวน้องสาวรังเกียจใส่ตัดสัมพันธ์ไม่ไปมาหาสู่สตรีชาวบ้านธรรมดาแต่งเป็นอนุภรรยาตระกูลร่ำรวยก็ถูกดูแคลนเช่นกันชาวบ้านยังเป็นเช่นนี้แค่คิดก็ย่อมรู้ว่าในตระกูลสูงศักดิ์จะดูแคลนอนุภรรยามากเพียงใด ขอเพียงภรรยาเอกยังอยู่แม้ไม่มีลูกสืบสกุล ไม่ได้รับความรักจากสามีหรือล้มป่วยแต่ยังมีลมหายใจสุดท้ายอยู่ นางก็ยังคงเป็นภรรยาเอก ไม่ว่าในพิธีเซ่นไหว้ต้อนรับแขก งานแต่งงานศพก็ต้องให้ภรรยาเอกออกหน้า อนุภรรยาได้รับความโปรดปรานเช่นไร ก็ไม่อาจก้าวออกจากจวนด้านหลังไปรับแขกด้านหน้าได้ แม้ภรรยาเอกจากไปแล้ว ก็ไม่มีที่สำหรับให้อนุภรรยาออกหน้า ถ้าหากฟู่เหรินที่มาเยือนพบว่าคนที่มาต้อนรับตนเองเป็นอนุภรรยา จะขุ่นเคืองสะบัดหน้ากลับเลยก็พบเห็นได้ไม่น้อย ฟูเหรินซึ่งเป็นภรรยาเอกหลายคน ถือว่าการได้รับการต้อนรับจากอนุภรรยา ถือเป็นการลบหลู่เกียรติ อย่าว่าแต่ตอนนี้ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือเหยียนหวังเฟย คนจวนอิงกัวกงแน่นอนก็ย่อมทราบกันอยู่แล้วว่า อนุภรรยาไม่ควรออกมาพบปะแขกเรือ แต่เหวยซื่อภรรยาเอกของอิงกัวกงซื่อจือ เสียชีวิตไปได้เจ็ดแปดปีแล้ว หานซื่อก็ให้กำเนิดบุตรชายคนเดียวของซื่อจือ อิงกัวกงฟู่เหรินรักหลานชายราวกับไข่ในหิน แม้กับหานซื่อก็ยอมให้หลายส่วน เบื้องบนแสดงท่าทีเช่นนี้ เบื้องล่างก็ย่อมตามกัน ดังนั้นปกติหานซื่อออกจากเรือนเดินไปมาข้างนอกบ่อย บรรดาไทไทในจวนอิงกัวกงต่างรู้กันอยู่ แต่ไม่มีผู้ใดพูด ความเกินขอบเขตของหานซื่อจึงได้ถูกปล่อยปละละเลยกันไปเช่นนี้ เมื่อก่อนฟูเหลินคนอื่นๆที่มาเยือนจวนอิงกัวกง ได้พบหานซื่อก็จะทำเป็นหลับตาข้างหนึ่ง ไทไทคนอื่นๆในจวนอิงกัวกงอยู่รับแขก หานซื่อเองก็เสนอหน้าปะปนร่วมอยู่ด้วยเสมอ จะมีฟู่เหรินที่ไหนไม่ดูตาม้าตาเรือ มาบอกว่าจวนอิงกัวกงไร้ธรรมเนียมกัน นอกจากธรรมเนียมจารีตแล้วก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่าน้ำใจคน พวกนางมีเรื่องขอร้องจวนอิงกัวกง แน่นอนก็ย่อมไม่ล่วงเกินอนุภรรยาคนโปรดของซื่อจือ มารดาแท้ๆของซื่อจือเฟยจวนเหยียนหวัง แต่ผู้ใดก็ล้วนไม่คิดว่าหลินเหวยซีจะลากหานซื่อออกมาตำหนิอย่างไม่เกรงใจต่อหน้าทุกคนเช่นนี้ ในห้องพันเงียบกริบ บรรดาไท่ไท่ตระกูลเกาต่างสบตากัน สีหน้าสะใจอย่างมาก ปกติไท่ไท่คนอื่นมาเยือนจวนอิงกัวกง ล้วนต้องเกรงใจ คนตระกูลเกาจึงชินกับการเอาอกเอาใจเช่นนี้ แม้ที่บรรดาฟู่เหรินเกรงใจจะไม่ใช่จวนอิงกัวกง แต่เป็นจวนเหยียนหวังซึ่งมีสายสัมพันธ์ผ่านการแต่งงานกับจวนกัวกง อย่างไรเกาหลันก็แซ่เกา สองอย่างเนี้ยมิได้ต่างกัน อิงกัวกงฟู่เหรินตั้งสติได้ก่อนคนแรก นางอายุมากแล้วจริงๆ นับวันสมองยิ่งเลอะเลือน ถึงกับสะเพร่าทำผิดพลาดเช่นนี้ได้ เหยียนหวังเฟยเป็นใครกัน ท่านเนี้ยเข้าวังเข้าเฝ้าไทโห พระนางยังต้องจัดให้นั่งด้านหน้า จวนอิงกัวกงมีเกียรติอยู่ตอนนี้ก็ล้วนอาศัยบารมีเหยียนหวัง ตระกูลเกาไหนเลยจะกล้าทำให้เหยียนหวังเฟยไม่พอใจ อิงกัวกงฟู่เหรินถลึงตาใส่หานซื่ออย่างไม่พอใจทีหนึ่ง กล่าวว่าผู้ใดให้เจ้ามาอยู่ตรงนี้หรือ เพราะเฉินเกอข้าจึงยอมให้เกียรติเจ้าอยู่บ้าง เจ้าก็ลืมตัวขึ้นมา ไม่รู้จักสถานะตนเองแล้วหรือ หานซื่อปฏิบัติซื่อจื่อมาค่อนชีวิต และยังให้กำเนิดบุตรถึงสองคน ในใจนางก็ไม่คิดว่าตนเองเป็นบ่าวมานานแล้ว แต่ตอนนี้ต่อหน้าบรรดาเจ้านายหญิงและสาวใช้ในจวน ถูกฟู่เหรินผู้เฒ่าตำหนิอย่างไม่ไว้หน้าแม้แต่น้อย หานซื่อหน้าแดงก่ำ ปากก็อึกอักว่าบ่าว แขกผู้มีเกียรติมาเยือน ที่นี่ไม่มีที่ให้อนุภรรยาอย่างเจ้าได้พูดจา อิงกัวกงฟู่เหรินหน้าบึ้งตึง ตวาดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจว่ายังไม่รีบไสหัวออกไปอีก หานซื่อหน้าแดงลามไปถึงลำคอ แม้แต่ศีรษะก็ไม่กล้าเงย รีบปิดหน้าวิ่งออกไปทันที พอหานซื่อออกไปจากห้อง อิงกัวกงฟู่เหรินจึงได้เก็บงำสีหน้ารังเกียจลง หันไปยิ้มกล่าวน้ำเสียงอ่อนโยนกับหลินเหวยซี อนุภรรยาไม่รู้ธรรมเนียม ขายหน้าหวังเฟยแล้ว หลินเหวยซีหรี่ตามองแวบหนึ่ง บนใบหน้ายังคงปราศจากรอยยิ้ม เหล่าสตรีคนอื่นในตระกูลเกาพอได้สติคืนมา ต่างก็รีบพากันยิ้มแย้ม เข้ามาพูดคุยกับหลินเหวยซี แย่งกันพูดคนละคำสองคำ พยายามส่งเสียงหัวเราะไม่หยุด เพื่อกลบเกลื่อนเหตุที่เกิดแทรกเมื่อครู่ทิ้งไป คุณหนูของไทไทรองจวนอิงกัวกง รีตามองเกาหรันอย่างไม่พอใจแวบหนึ่ง ก่อนจะหันไปกระซิบข้างหูกับพี่สาวน้องสาวที่สนิทกัน หัวเราะไปพูดอะไรกันไปสักอย่าง ความจริงอาจไม่ได้พูดถึงเกาหรัน แต่เกาหรันกลับรู้สึกว่าพวกนางกำลังหัวเราะเยาะตน เกาหรันเป็นคนที่แต่งออกไปได้ดีที่สุดในบรรดาพี่สาวน้องสาว แต่ไหนแต่ไรมาเกาหรันก็หยิ่งทรนงเพราะเรื่องนี้ ทั้งยังมีความรู้สึกว่าตนเหนือกว่าพี่น้องคนอื่นอยู่มาก แต่ตอนนี้ต่อหน้าญาติพี่น้องมากมาย มารดาตนเองถูกแม่สามีดูแคลน แล้วยังถูกขับไล่ออกไปด้วยอาการที่แทบจะเรียกได้ว่ารังเกียจ เกาหรันรู้สึกคนอื่นต่างกำลังมองนาง ดังนั้นนางจึงยิ่งต้องฝืนปั้นหน้าเอาไว้ ไม่ยอมให้ผู้อื่นหัวเราะเยาะเอาได้ อิงกัวกงฟู่เหรินเกรงว่าหลินเหวยซีจะคิดว่าพวกนางต้อนรับไม่ดี รีบกล่าวว่าเฉินเกอเจ้ามานี่ ก่อนหน้านี้ได้เรียนบทความใหม่มาใช่ไหม มาท่องให้หวังเฟยฟังหน่อย เกาเฉินถูกแม่นมอุ้มเข้ามา แม่นมเอาแต่ดันหลังเขาไม่หยุด คุณชายท่านผู้นี้คือเหยียนหวังเฟย บทความที่ท่านได้ท่องให้แม่นมฟังเมื่อวาน รีบท่องให้หวังเฟยฟังอีกสักรอบนะเจ้าคะ เกาเฉินจำหวังเฟยผู้งามจนหน้าตกตะลึงท่านนี้ได้อย่างฝังใจ ในใจเขานี่ก็คือองค์เทพผู้สูงส่ง ไม่อาจแตะต้องได้ พอเกาเฉินเห็นหลินเหวยซีก็รู้สึกกลัวขึ้นมา แต่ท่านย่าแม่นมและบรรดาอาสะใภ้ต่างกำลังจ้องมองเขา เกาเฉินได้แต่ท่องออกมาว่า คงจื้อกล่าวว่า ยามนี้ที่กล่าวว่ากตัญญู คือหมายเอาว่าสามารถเลี้ยงดูบิดามารดาได้ กระทั่งสุนัขหรืออาชาก็ถูกเลี้ยงดูได้เฉกเช่นเดียวกัน มองดูการกระทำของเขา สังเกตผลแห่งการกระทำ ตรวจสอบสิ่งที่ทำให้ผ่อนคลาย เช่นนี้แล้วเขาจะปิดบังตัวตนได้อย่างไร ไม่นับว่าเป็นบทความยาว เกาเฉินท่องออกมาตะกุกตะกัก เทียบกับอายุเขาแล้วนับว่าพอได้อยู่ แต่เมื่อครู่หลินเหวยซีเพิ่งได้พบอัจฉริยะ ที่เพียงมองผ่านตาก็ไม่ลืม สองคนเทียบกันแล้วเกาเฉินก็ยิ่งสู้ไม่ได้ ความมุมานะสามารถชดเชยความบกพร่องได้ มีไว้พูดให้คนธรรมดาฟัง แต่ไม่อาจชดเชยความแตกต่างของพรสวรรค์ที่ต่างกันได้ โดยเฉพาะเกาเคอที่มีพรสวรรค์มากกว่าเกาเฉิน และยังมุมานะมากกว่าเกาเฉิน ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว แม้หวานชิงกับหวานเย่เองก็รู้สึกว่าห่างกันไกลมาก ไม่อาจเอามาเทียบกันได้เลย พอเกาเฉินท่องติดติดขัดขัดจบลง ฟูเหรินผู้เฒ่าก็ถอนหายใจโล่งอกอย่างเห็นได้ชัด แล้วมองไปทางหลินเหวยซีอย่างวาดหวัง หลินเหวยซีเพียงแค่เม้มปากยิ้มแล้วกล่าวว่า หลานชายของท่านฉลาดหลักแหลม ได้ชมเป็นบุญตาแล้ว อิงกัวกงฟู่เหรินยิ้มอย่างพอใจ นางมีซื่อจื่อเป็นบุตรชายคนเดียว แต่เล็กก็ตามอกตามใจอย่างไม่จำกัด ตอนนี้บุตรชายมีทายาทแล้ว แม้ว่าเกิดจากอนุภรรยา แต่ก็ทำให้อิงกัวกงฟู่เหรินภูมิใจมาก และคิดไปเองว่าหลานตนปากหวานเฉลียวฉลาด อะไรก็ดีไปหมด น่าเสียดาย หลินเหวยซีไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เหยียนหวังประเมินเกาเฉินไว้แม่นยำมาก เกาเฉินโตมาด้วยการเลี้ยงดูของสตรีในจวน นิสัยคอยตามอย่างมาก มักจะคอยประจบประแจงผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว เขาใส่ใจอยู่แต่กับเรื่องพวกนี้ วันหน้าจะทำการใหญ่ได้อย่างไร หลินเหวยซีคิดถึงเกาเคอที่ได้พบมาระหว่างทาง ย้อนคิดถึงนิสัยและสภาพชีวิตเกาเคอ ก็ยิ่งทอดถอนใจ หลินเหวยซีกำลังคิดเรื่องเหล่านี้อยู่ จึงไม่ได้สนใจดูงิ้วต่อสักเท่าไหร่ อิงกัวกงฟู่เหรินกลับดูจนดื่มด่ำ นางอุ้มหลานเอาไว้ในอ้อมกอด พางเอนตัวนั่งพิงเก้าอี้นอนนุ่มอยู่ ดูทีก็ผ่านไปหนึ่งชั่วยาม เก้าเฉินก็คอยเอาใจอยู่ข้างกายฟู่เหรินผู้เฒ่าไม่ห่าง งิ้วสองสามฉากผ่านไปเช่นนี้ ช่วงเวลาส่วนใหญ่ในยามบ่ายก็ผ่านไป บทร้องงิ้วอีกฉากจบลง ฟู่เหรินผู้เฒ่ายังคงดื่มด่ำอยู่ไม่คลาย ไทไทของคุณชายรองตระกูลเกาแอบเข้ามาสะกิดหลังฟู่เหรินผู้เฒ่า ฟู่เหรินผู้เฒ่าจึงได้ราวกับตื่นจากฝัน นึกถึงเรื่องสำคัญที่ต้องทำจากนี้ได้ หวังเฟย เวทีงิ้วจวนอิงกัวกงธรรมดาสามัญ งามสู้จวนหวังไม่ได้ เกรงว่าวันนี้ต้อนรับหวังเฟยบกพร่องแล้ว ที่ไหนกัน หลินเหวยซีแม้ว่ายิ้มอยู่ แต่ก็เป็นเพียงรอยยิ้มที่ฉาบอยู่บนใบหน้า คณะงิ้วที่จวนกัวกงจัดเตรียมมาแสดงได้ดีมาก ก็ใช่ อิงกัวกงฟู่เหรินภูมิใจมาก นางเป็นคนแก่ที่ชอบดูอะไรพวกนี้ฆ่าเวลา ในเมื่อเหล่าจู่จงโปรดปรานการดูงิ้ว พวกลูกหลานต้องการเอาใจนาง แน่นอนก็ย่อมตามมาร่วมชมด้วย แต่คณะงิ้วที่เชิญมาแสดงในจวนก็มิใช่ว่าจะฝีมือดี มีระดับกันทั้งหมด อิงกัวกงฟู่เหรินคิดเองเออเอง เอาว่า วันนี้ไม่เพียงตนเองจะได้โอ้อวดความสามารถของหลานชาย ยังได้เชิญเหยียนหวังเฟยมาชมการแสดงงิ้วที่ยอดเยี่ยมอย่างมาก ตอนนี้อีกฝ่ายย่อมจะกำลังเบิกบานใจ ฟู่เหรินผู้เฒ่าคิดว่าปูทางมาพอแล้ว จึงถือโอกาสกล่าวว่า จวนอิงกัวกงดีอย่างไรก็สู้ความประณีตในจวนราชตระกูลไม่ได้ หลายวันก่อนข้ามีอาการไอ เก้าหรันเด็กโง่คิดว่าข้าป่วยหนัก จึงรีบร้อนกลับมา ตอนนี้ข้าไม่เป็นอะไรแล้ว นางก็ควรกลับจวนหวังไปปฏิบัติหวังเฟยต่อได้แล้ว เก้าหรันได้ยินก็ก้าวเข้ามา ก้มหน้าย่อกายคำนับหลินเหวยซี คารวะท่านแม่ หลายวันนี้ลูกไม่ได้ปฏิบัติท่านแม่ ในใจรู้สึกผิดอยู่มาก ไม่ทราบว่าหลายวันนี้ท่านแม่สุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง หลินเหวยซีแอบนึกในใจ ในที่สุดก็มาแล้ว นางรู้ว่าจวนอิงกัวกง จงใจจัดงานนี้ก็เพื่อเกาหรัน หลินเหวยซีเหลือบมองเกาหลันแวบหนึ่ง กล่าวด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบว่า ซื่อจือเฟยลุกขึ้นเถอะ วันนั้นเจ้าออกไปอย่างรีบร้อน คิดว่าก็คงเป็นเพราะอิงกัวกงฟู่เหรินป่วยหนัก ในเมื่อซื่อจือเฟยมาเฝ้าอาการป่วยท่านย่าตน เช่นนั้นอยู่ให้นานอีกสองสามวันก็ไม่เป็นไร อย่างไรจวนหวังก็ไม่ได้ขาดคนปรนนิบัติ ตอนเช้าตอนค่ำข้าก็ไม่ได้ต้องการให้เจ้ามาคอยติดตาม ซื่อจือเฟยก็พักต่อให้สบายใจเถอะนะ เกาหรันยังคงอยู่ในท่าย่อคารวะ ศีรษะก็ยิ่งก้มต่ำ ไม่รอให้เกาหรันได้พูดอะไร อิงกัวกงฟู่เหรินก็ร้อนใจ ข้าสุขภาพดีขึ้นมากแล้วไม่เป็นอะไรแม้แต่น้อย ลูกสะใภ้ปฏิบัติแม่สามีวันเดียวก็ขาดไม่ได้ นางมาเสียเวลาอยู่ที่นี่นานเช่นนี้แล้ว จะเสียเวลาต่อไปอีกได้อย่างไร จะทำให้ไม่มีคนข้างกายหวังเฟย ไทยไทยรองตระกูลเก่าก็กล่าวว่าใช่แล้ว เหล่าจู่จงมีพวกเราคุณหนูสามกลับไปปฏิบัติข้างกายหวังเฟยดีกว่า กล่าวจากใจไทยไทยรองตระกูลเก่า ถ้าหากสะใภ้นางสะบัดหน้าใส่บุตรชายนาง เพราะการรับอนุภรรยา จากนั้นไม่ขออนุญาตผู้อาวุโสก็นั่งรถม้าออกมาเลย และยังกลับมาอยู่บ้านทีก็สิบวัน เช่นนั้นนางก็คงชักสีหน้าใส่ลูกสะใภ้เช่นกัน นับประสาอันใดกับการที่ตระกูลสามีของเกาหรัน ยังเป็นถึงจวนหวัง หลินเหวยซียิ้มผ่านไปคู่หนึ่งจึงกล่าวว่า ในเมื่อฟู่เหรินผู้เฒ่ากับไทไทรอง ต่างกล่าวเช่นนี้ เช่นนั้นข้าก็จะพาซื่อจือเฟยกลับแล้ว อาการป่วยฟู่เหรินผู้เฒ่าก็ลำบากไทไทลองแล้ว อิงกัวกงฟู่เหรินกับไทไทรองต่างยิ้มแย้มตามน้ำ ป่วยอะไรที่ไหนกัน ก็เป็นเพียงแค่วาจากล่าวอ้างเก็บกวาดให้เกาหรันเท่านั้น ทว่ายังดีที่เหยียนหวังเฟยยอมอ่อนให้ นี่ถือว่าโชคดีมากแล้ว อิงกัวกงฟู่เหรินเองก็ย่อมไม่นำเอาวาจาไม่เป็นมงคลเหล่านี้มาใส่ใจ หลินเหวยซีถามไถ่อาการป่วยของอิงกัวกงฟู่เหรินเสร็จก็หันไปมองเกาหรัน เห็นอยู่ว่าสีหน้านางยังคงเดิม แต่คนทั้งห้องมองภาพเบื้องหน้านี้อย่างเคร่งเครียด ต่างเหยียดกายเกร็งตรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ซื่อจือเฟย เกาหรันรีบย่อตัวลงต่ำอย่างที่สุดทันที เจ้าคะ ในเมื่อครั้งเนี้ยเป็นเพราะฟู่เหรินผู้เฒ่าล้มป่วยกระทันหัน เจ้าจึงได้เร่งออกจากจวนหวังด้วยตนเอง ข้าจึงไม่คิดจะเอาเรื่องกับเจ้าอีก แต่หากเจ้ายังคิดจะใช้ชีวิตร่วมกับซื่อจือต่อไป เช่นนั้นก็จงเก็บความคิดนอกลู่นอกทางให้ดี อย่าได้ทำอะไรด้วยอารมณ์อีก วาจาหลินเหวยซีแฝงความในอื่น เกาหรันเข้าใจว่าหลินเหวยซีกำลังเตือนนาง แต่คนจวนอิงกัวกงฟังไม่เข้าใจ ไทไทรองเห็นหลินเหวยซียอมอ่อนให้ ก็รีบยิ้มแย้มกล่าววาจาดี ทั้งปลอบเกาหรัน ทั้งชื่นชมหลินเหวยซี หลินเหวยซีนั่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเหลือบมองเกาหรัน ลุกขึ้นเถอะ เกาหลันจึงได้ลุกขึ้นยืน การอยู่ในท่าย่อตัวเช่นนี้เมื่อยมากที่สุด ตอนนางยืนขึ้นก็รู้สึกว่าขาตนเองชาไปหมด เล่ากับถูกมดนับหมื่นรุมกัดอยู่ เกาหรันฝืนทนเอาไว้ พยายามเดินไปด้านหลังหลินเหวยซีอย่างเป็นธรรมชาติ แสดงท่าทีคอยปฏิบัติแม่สามี บุตรีที่สมรสแล้วกลับมาอยู่บ้านตนเองก็ย่อมสูงศักดิ์เป็นพิเศษ ปกติทางฝ่ายหญิงย่อมวางท่าทีให้เหนือกว่าสักหน่อย แม้ว่าสตรีในตระกูลตนไร้เหตุผล แต่ยามตระกูลเดิมของฝ่ายหญิงต้องเผชิญหน้ากับตระกูลฝ่ายสามี ก็มักจะแข็งกร้าวใส่ ทว่าหลินเหวยซีนั่งอยู่ในจวนอิงกัวกง สั่งสอนเกาหรันต่อหน้าคนตระกูลเกา คนจวนอิงกัวกงแม้แต่ไม่พอใจก็ยังไม่กล้าแม้แต่น้อย อิงกัวกงฟู่เหรินโดนคดีก่อนของเกาหรันทำเอากลัวแล้วจริงๆ ไม่ว่าอย่างไรตอนนี้ส่งคนกลับจวนเหยียนหวังให้ได้ก็พอแล้ว จุดมุ่งหมายสำลิดผลเวลาก็ไม่น้อยแล้ว หลินเหวยซีจึงลุกขึ้นขอตัวกลับ คนจวนอิงกัวกงพากันออกมาส่งนางที่ประตูชั้นใน หลังมองส่งหลินเหวยซีกับเกาหลันขึ้นรถม้าไป จึงได้กลับเข้าไปอย่างพึงพอใจ พอกลับถึงจวนเหยียนหวัง เกาหรันก็ติดตามหลินเหวยซีไปยังเรือนจิงเฉิงหยวน หลินเหวยซีนั่งลงบนตั่ง ในที่สุดก็ผ่อนลมหายใจลงได้เสียที หลินเหวยซีได้พักแล้ว แต่เกาหรันยังไม่ได้ นางยังคงต้องยืนคอยรินน้ำชา อยู่ด้านหลังหลินเหวยซี พยายามทำหน้าที่สะใภ้ หลินเหวยซีไม่อยากให้ตนเองดูเหมือนแม่สามีโหดร้าย เช่นนั้นก็จะเหมือนกับว่านางจงใจหาเรื่องสะใภ้ที่เหนื่อยมาทั้งวัน ซื่อจื่อเฟยก็ยืนมาทั้งวันแล้ว กลับไปเรือนตนเองพักผ่อนได้แล้ว เจ้าเพิ่งกลับมาเกรงว่าคงมีหลายอย่างต้องจัดการ เช่นนั้นจะได้อย่างไรกันเจ้าคะ เกาหลันยังคงต้องปฏิเสธ แต่หลินเหวยซีรำคาญจะฟังต่อ เจ้ากลับไปดูที่เรือนชิงชงหยวนก่อนค่อยว่ากันดีกว่า หลายวันนี้เหมือนซื่อจือบาดเจ็บ กำลังรักษาตัวอยู่ คำพูดที่เหลือของเกาหรันอยู่ๆพันพูดไม่ออก ตายลาหนีผู้ที่จะลงโทษกู้เฉิงเหยาถึงขั้นนี้ได้ก็มีเพียงคนเดียว เกาหลันไม่ดึงดัน กตัญญูที่นางเองก็รู้สึกว่าจอมปลอมต่อแล้ว หันไปขอบคุณหลินเหวยซีเสร็จ ก็รีบเดินกลับเรือนชิงชงหยวนทันที ในเรือนชิงชงหยวนกู้เฉิงเหยาที่ได้ยินข่าวจากข้างนอกเอ่ยถามขึ้นว่า ซื่อจื่อเฟยกลับมาแล้วหรือเจ้าค่ะหวังเฟยพาซื่อจื่อเฟยกลับมาพอถึงจวนก็ตรงไปเรือนจิงเฉิงหยวนคิดว่าหวังเฟยก็คงใกล้จะให้ซื่อจื่อเฟยกลับมาแล้ว กู้เฉิงเหยาพยักหน้ารับรู้ด้วยสีหน้าเย็นชา ในใจเกิดความรู้สึกขัดเคืองอย่างน่าประหลาด บาดแผลบนหลังเขาหนักแม่งขยับเล็กน้อยก็แทบจะสะเทือนไปทั้งตัว หลินเหวยซีพาเกาหรันกลับมาก็คงคิดจะให้เกาหรันได้ดูแลเขาใกล้ชิด แต่กู้เฉิงเหยากลับไม่ได้รู้สึกรอคอยแต่อย่างใด เขาผิดหวังในตัวเกาหรันจนหมดสิ้นเยื่อใยแล้วจริงๆ ถึงกับเริ่มนึกสงสัยเรื่องเกาซีที่เกาหรันเล่าว่าถือตนเป็นบุตรีภรรยาเอกมากดขี่รังแกนาง และจงใจแย่งชิงความชอบที่นางช่วยชีวิตเขาเอาไว้ กู้เฉิงเหยาคิดไปว่าเกาซีอาศัยสถานะบารมีรังแกคนอื่น วางอำนาจอย่างไร้เหตุผล และมองว่าเกาหรันภายนอกงดงามภายในมีสติปัญญาทั้งอ่อนโยนและเข้มแข็ง แต่ที่เขาคิดไปเองนั่นเป็นเรื่องจริงหรือ กู้เฉิงเหยาปล่อยให้ความสงสัยนี้ขยายตัวขึ้นจะได้กลบเกลื่อนความรู้สึกรุ่มร้อนในส่วนลึกของใจ เห็นอยู่ว่าเป็นเรื่องของเขาแต่คนรอบข้างมักไปขอร้องหลินเหวยซีแทน เกาหรันเป็นเช่นนี้หวินหุยก็เป็นเช่นนี้ เรื่องนี้ทำให้เขาเกิดความรู้สึกเสียหน้าและถูกมองข้ามอย่างน่าประหลาด เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวของเขาเขาไม่อยากให้หลินเหวยซีรู้แหมตอนนี้นะคะ <laughs> ลูกเลี้ยงอย่างกู้เฉิงเหยานี่ก็คงจะแบบตกหลุมรักนะคะท่านแม่เลี้ยงไปเรียบร้อยแล้วไม่ทันแล้วอยู่แหมเลือกผิดแล้วผิดเลยนะคะแก้ไม่ได้ค่ะตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เป็นของพ่อไปแล้วนะคะวิญญาณเมียเก่านะคะกับร่างใหม่เป็นของพ่อไปแล้วค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้มีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ